พี่บีคะธรรมะคืออะไรคะ
ความหมายของธรรมะมี4อย่าง ไปหาดูว่าเรามาจากไหน
ค่ะ
เนี่ย
1ในฐานธรรมะในฐานะเป็นธรรมชาติ
อืม อ่า
ธรรมะแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างดีก็ตามไม่ดีก็ตามปรากฏขึ้นก็ตามไม่ปรากฏขึ้นก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นธรรมชาติถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อแรกธรรมะในฐานะเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องปกติที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ครับผม
เราจะไปบังคับอะไรมันไม่ได้มันจะดีมันจะเลวก็เป็นของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นธรรมชาติดีก็เป็นธรรมชาติเลวก็เป็นธรรมชาติใช่ไหม มีรูปก็เป็นธรรมะ
ครับ
อืม
ไม่มีรูป
ไม่มีรูปเป็นอรูปก็เป็นธรรมะ
ครับ
กุศลก็เป็นธรรมะคือเป็นธรรมชาติอกุศลก็เป็นธรรมะ
ครับ
สภาวะกลางๆก็เป็นธรรมะงั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติก็คือเป็นธรรมะ
อือฮึ
นี่คือความหมายข้อที่หนึ่ง
ครับ
ความหมายที่สองก็คือว่าเราจะเห็นว่าสภาวะของความเป็นธรรมชาติน่ะ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา
เป็น simple ใช่ไหม
ทุกอย่างมันปรากฏด้วยความเป็นธรรมดา ธรรมดาอะไรอ่ะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีก็ตามไม่ดีก็ตาม สิ่งนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงเสมอ สิ่งนั้นต้องดับไปเสมอ ไม่สามารถคงมันอยู่ได้
ครับ
อืม
นั่นคือสภาวะของธรรมชาติเรียกว่าธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
เกิดเป็นธรรมดา กุศลก็เป็นธรรมดามีรูปก็ธรรมดาไม่มีรูปก็เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสภาพของธรรมชาติคือเป็นธรรมดา สภาพของความเป็นธรรมดา เป็นการแสดงออกถึงความเป็นธรรมชาติ ไม่งง
ครับ ไม่งง
ข้อแรกเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ข้อสองธรรมดา
ข้อที่สองเป็นธรรมดา
อ่า
ข้อที่สามคือการปฏิบัติให้สอดคล้องกับความธรรมดาของธรรมชาติ
อืม
ก็คือเป็นเรื่องของมนุษย์ละที่เราจะปฏิบัติยังไงให้มันสอดคล้องให้มันตรงให้มันถูกต้องดีงามเริ่มมีถูกมีผิดละ
อืม
แต่เดิมเนี่ยจำได้ไหมว่าธรรมชาติธรรมดาเป็นเรื่องปกติถูกป่ะ
ไม่ได้ define ถูกผิด
แต่พอการที่จะปฏิบัติให้สอดคล้องกับธรรมะ เราก็จะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด
อืม
อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
อืม
ถูกไหมการรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำเราเรียกว่าธรรมจริยา
ค่ะ
การปฏิบัติตัวให้สอดคล้องกับธรรมชาติแห่งความธรรมดาธรรมดาแห่งความธรรมชาติ
ครับ
เรียกว่าธรรมจริยา
ค่ะ
ปฏิบัติให้สอดคล้องมีการประมาณประเมินเป็นหมวดเป็นหมู่ทำแบบนี้แล้วเราจะรู้ว่าทำแบบนี้เจริญทำแบบนี้จะเสื่อม คือการปฏิบัติ ให้เป็นธรรมดา และสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เรียกว่าธรรมเทศนาค
ครับ
ือการเอาเรื่องราวทั้งหมด ของความเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา
อ่า
และเป็นจริยะหรือจริยาของธรรมชาติเนี่ยมา
ธรรมจริยา
มาบอกเล่า
บอกมากล่าวให้รู้ว่าสิ่งนี้นอกจากเจริญแล้วไปถึงแค่ไหนพัฒนาได้อย่างไรมีวิธีการ how to อย่างไรให้ไปถึงความจริงสัจจะอันสูงสุด
ค่ะ
หรือหนทางไหนเนี่ยทำแล้วเกิดความเสื่อมไม่ดีไม่งามปลายทางจะเป็นอะไรยังไงวิธีการทำให้มันเสื่อมเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
สิ่งนี้เรียกว่าธรรมเทศนาเพราะฉะนั้นความหมายของพระธรรม
ค่ะ
ความหมายของธรรมชาติมีอยู่4อย่าง เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาเป็นธรรมจริยาและเป็นธรรมเทศนา
ครับ
แถม
ครับ
นอกจากว่าให้ความหมายแล้วว่าธรรมะคืออะไร
อืม
ลักษณะของธรรมะมีอยู่ 2ประการ
อืม ค่ะ
1ก็คือมีลักษณะของการเป็นปัจจัยการก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้เป็นเหตุและ
มีเหตุและ
ใช่
ปัจจัยล้วนๆและมีสภาวะการเกิดขึ้นสืบต่อกันเนี่ย
ปัจจัย
ตาม concept ของปฏิจจสมุปบาทมีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ถึงเกิด
ค่ะ
สิ่งนี้เกิดมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆนี่คือลักษณะของธรรมชาติลักษณะของธรรมดาลักษณะของธรรมจริยาและ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลักษณะของธรรมเทศนาจะเกิดอย่างนี้เสมอเพราะมี
ปฏิสั
เป็นปัจจัยการค่ะ
เหตุปัจจัยเสมอ และประกอบขึ้นมาเหตุอย่างนี้ส่งผลทำให้เป็นอย่างนั้นมีเวทนาทำให้เราอยากได้อยากได้ก็เลยต้องการให้มันได้มาได้มาแล้วเกิดความทุกข์ใจอะไรก็ว่าไป
ค่ะ อา อืม อา
ก็จะเป็นวงจรปฏิจจสมุปบาทนี่ข้อที่1ข้อที่2ก็คือว่าลักษณะของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติธรรมดาธรรมจริยาธรรมเทศนาใดๆก็ตาม
ค่ะ ธรรมดา จริยาเทศนา ค่ะ
ล้วนเกิดขึ้นมา ประกอบกันขึ้นมาไม่มีตัวมีตนเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
มากขึ้นน้อยลงแล้วก็สูญสลายหายไปทั้งหมดเขาเรียกว่ามีลักษณะของความเป็นไตรลักษณ์
เป็นนิจจังทุกขังอนัตตา
ลักษณะของธรรมชาติจะมี2อย่าง
สองอย่าง เป็นไปตามเหตุและปัจจัยปัจจัยการ
อีกทีหนึ่งหนึ่งก็คือปัจจัยการและปฏิจจสมุปบาท
ค่ะ
2ก็คือไตรลักษณ์
ใจ
ครับผม
อา